ลองลองลูกจะตั้ง เป็นหมอ เอย พาอีสี่ปีโซ เอยสี่ปีโซ เอยพากาวา
เตพี่โซ ภาคาวา
ละเกยนะโม พายเซปีโซ ภากาวา
ภากาวา เตโซ ภากาวา
จะไหวคุณครูเท่านั้นแล้วขาดแคล้วไปไหวเท้าเทวา
ท้าวเทวา ข้าแคล้วไปไหว ท้าวเทวา
จะไหวคุณครูสามสิบหกยกเอาไว้ใส่เก้าเหนือเกศา
เกตา ยกไว้ใส่กา เกตา
จะไหวคุณครูสามสิบห้าแหวกเก้าเกศามาใส่ไว้
แวกเกตา มาใส่ไว้
นี่ก็ได้เลิกงามตามเวลาเชิญคุณครูทัศนาละครลาม เชิญคุณครูเอ่ยทัศนา เมื่อนั้นพระอภัยพรหมเมธประเชษฐา
เมื่อนั้น เอ่ยพระอภัยปรเมศเอ่ยปรเมศเอ่ย พระเชษฐา
เอ้ยเมื่อ
หลักเอ่ยเมื่อนั้นพระอภัยปรเมศพระเชษฐา
พระอภัยมณีศรีโสภา
พระอภัยมณี
ตกยากอยู่คูหามาช้านาน
สีโส ภาตกยากอยู่คูหามาช้านาน
อยู่ด้วยอสุรีเนรมิต
อยู่ด้วยนางอาสุรี
เป็นคู่ชิดเชยชมสมสมาน
อาสุรีเนรมิตเป็นผู้ชิดเชยชมชมสมาน
ต้องรักใครไปตามยามกันดาร
ต้องรักใครไปตาม
นางมารมีบุตรบุรุษชายเออ
ไปตามยามกันนานนางมารมีบุตรบุรุษชาย
ไปคาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดชเออ ไม่คาดเคลื่อนเอ่ยเหมือนองค์
ไม่คาดเคลื่อนเอ่ยเมื่อน ทรงพระนามว่าพระอภัยมณี สมเด็จพระราชบิดา ทรงพระนามว่าท้าวสุทัศน์ พระมารดาทรงพระนามว่าปทุมเกสร มีพระศรีอนุชานามว่าศรีสุวรรณ นับตั้งแต่พระบิดาของเรานั้นให้ตัวของเราสองคนพี่น้อง ไปร่ำเรียนวิชาการปกครองบ้านเมือง เราสองคนพี่น้อง ได้ไปร่ำเรียนวิชามาส่วนตัวของพระอภัย ชอบทางดนตรี คือเป่าปี่ เราชอบเป่าปี่ต้องการอยากจะให้เสียงปี่นั้นไพเราะ คนได้ฟังแล้วก็ชื่นชอบและชื่นชม ส่วนน้องชายของเรา พระศรีสุวรรณเรียนทางกระบี่กระบองอยู่ด้วยกันมาสามปีจึงได้กลับเมืองกรุงรัตนา พระบิดามีความกลิ้ว หาว่าตัวของเราทั้งสองคนพี่น้อง ไม่เรียนทางปกครองบ้านเมือง จึงขับไล่ตัวของเรานั้นออกจากกรุงรัตนา พระศรีสุวรรณน้องชายตามมาด้วย เดินทางมาถึงแม่น้ำมโนมา เลียบแม่น้ำมาตลอดจนมาเจอพราหมณ์สามคน ชื่อโมราสานนท์และวิเชียร เราทั้งหมดห้าคนต่างพูดคุยกัน แล้วก็ประลองวิชา คนสุดท้ายคือตัวของเราพระอภัย จึงได้เป่าปี่ ให้พราหมณ์ทั้งสามคน พร้อมไปด้วยน้องชายได้ฟัง เพลิดเพลินจนหลับไป แต่เรานึกไม่ถึงเลยว่า เสียงปี่ของพระอภัยนั้น ได้แว่วไปถึงหูแม่ผีเสื้อ นางโผล่ขึ้นมากลางทะเล เราเห็นแล้วมีความตกใจกลัวมาก จึงได้สิ้นสติไป พอได้สติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็เห็นนางมนุษย์อยู่ในถ้ำ จึงได้รู้ว่า นางผีเสื้อ กับนางมนุษย์คือคนคนเดียวกัน เราต้องจำเป็นจำใจ ทนอยู่กับนางถึงแปดปี เพราะว่าเราไม่รู้หนทางที่จะหนีนางยักษ์ผีเสื้อไปได้ จนมีลูกคนหนึ่งชื่อว่าสินสมุทร ถึงหน้าตาของลูกจะเหมือนกับแม่เขาซึ่งเป็นยักษ์ แต่เราก็รักคือสายเลือดของเรา
ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเด
ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์
ช
พระทรงเอ่ยเด
ดวงเนตรแดงดังสุริชาย
ช ดวงเนตรนั้นแดงแสงสุริ
สุริชาย มีกำลังดังพญาคชาพาย
มีกำลังทางพญา
มีเขี้ยวคายชนละนีมีศักดา
เอ้ยข้าพาย มีเขี้ยวคายธรณี มีศักดา
เอื้อนอาตัดบอกสินสมุทรเออ เอ้ยเอื้อนอัดเอ้ยตัดบอกเออ
เออพ่อคุณสินสมุทรลูก
จ๋า เฮ้ พ่อจ๋าไอ้หนูนะทุกสามทีสี่ทีด้วยล่ะพ่อ
ทีเดียวก็พอ
ไม่ได้ไอ้หนูน่ะรักพ่อมากไอ้หนูก็ต้องไหว้หลายๆทีสิเดี๋ยวพ่อไปเจอใครก็ต้องรักเขาก็ไม่รักไอ้หนูสิสมุทรคนนี้สิ
พ่อจะไปรักคนอื่นได้อย่างไรเพราะสินสมุทรน่ะเป็นลูกที่พ่อรักมากที่สุด
จริงหรือจ้าพ่อจ๋า
แต่พ่ออยากรู้ว่าสินสมุทรน่ะ
ทำไมเหรอ
รักใครมากระหว่างพ่อกับแม่
หรือจ้าพ่อเดี๋ยวหนูจะบอกให้ฟังนะหนูรักใคร
ฝ่ายกุมารสินสมุทรสุดสวัสด
ฝ่ายกุมารเอ่ยสิลสมุทรนะ เออ
เออเออ
เออเออ เออสุดสวั
ไม่ห่างบาทพระบิดาอาชาใส
สดนะ ไม่ห่างบาท เอ่ยพระบิดา
ใหญ่ใหญ่แต่ว่าอยู่นะแต่เราชอบไฟแน่น
อาชา สาย
รักพ่อมากกว่าแม่
ยิ่งจะแม่ เออ
มาแต่ไร
มาแต่ ลาย
ด้วยมิได้คู่เข็นเช่นมารดา
ด้วยไม่ได้ เอ้ยคู่เข็น
เช่นมารดา
เช่นมารดา เฮ้ พ่อจ๋าพ่อ
ว่ายังไงลูก
พ่ออยากจะรู้ไหมล่ะว่าไอ้หนูคนนี้รักใคร
พ่ออยากจะรู้ว่าระหว่างพ่อกับแม่ลูกรักใครมากที่สุด
ไอ้หนูเหรอ
จ้ะ
หนูรักพ่อสิ
รักพ่อมากกว่าแม่
พ่อไอ้หนูน่ะรักพ่อมากกว่าแม่มาแต่ไรพระไม่ได้ขู่เข็นเช่นมารดายังไงล่ะแม่ผีเสื้อหนูนะตีหนูแล้วก็ด่าหนูว่าหนูอย่างงู้นอย่างงี้อ่ะไอ้หนูว่าเบื่อแม่จังเลยปากร้าย
สินสมุทร ที่แม่เขานะเคี่ยวเข็นเจ้า ดุเจ้าก็ต้องการอยากจะให้เจ้านะเป็นเด็กดีเจ้าอย่าไปถือสาแม่เขาเลยยังไงเขาก็เป็นผู้ให้กำเนิดกับลูก
จ้าพ่อ
แล้วปี่ ที่พ่อสอนให้เป่า เป่าได้แล้วหรือยัง
ไอ้หนูเป่าได้อะพ่อพ่อฟังให้ดีนะมันดัง
อ๋อ เก่งจัง
แปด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 เนี่ย
อ้าว
ฮะทำไมไม่ดังพ่อเหมือนพ่อล่ะไอ้หนูแปลกใจอะฮะ
ลูกยังเด็กอยู่
เหรอ
ยังไม่รู้จักเปิดนิ้วเอกนิ้วโทเป็นอย่างไร
เหรอจ้าพ่อ
ฝึกไปบ่อยๆเดี๋ยวลูกก็จะเป่าได้เองนะลูกนะ
จริงเลยจ้าพ่อจ๋า
แต่ว่าวันนั้นที่ลูกหนีพ่อออกไปเที่ยวทะเล
จ้า
ถ้าเกิดแม่เจ้าเขารู้ว่าแรงนัก
อืม
กลัวจะรักพระบิดาแล้วพาหนี จะโกรธเกี้ยวเคี้ยวเล่นเป็นชุลีไม่พอที่ชีวันจะบรรลัยนะลูก
พ่อไอ้หนูไม่เข้าใจ
ไปเปิดประตูคูหา ถ้าเขาเห็น
แม่เหรอ
ตายหรือเป็นพูดไม่ถูกหรอกลูกแก้ว
ทำไมอะ
สินสมุทรสุดสวาทพ่อคลาดแคล้ว ไม่รอดแล้วบิดตุลงก็คงต้องตายนะลูก
พ่อจ๋าพ่อพูดแบบนี้พ่อหมายความว่ายังไงไอ้หนูไม่เข้าใจเลยพ่อบอกไอ้หนูเข้าใจสิ
สักวันหนึ่งลูกจะรู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่ตอนนี้ที่ลูกไปพาพ่อเงือกแม่เงือกมา
จ้า
ท่านทั้งสองคนสัญยิ่งสัญญากับเราถ้าเราล่อลวงแม่ผีเสื้อได้เจ็ดวันจะพาพ่อหนีไปให้ถึงกรุงรัตนาไปกับพ่อไหมลูก
พ่อจ๋าแต่พ่อหลอกแม่ใช่หรือเปล่าล่ะ
พ่อหลอกแม่
พ่อหลอกแม่ไปจำศีลภาวนา สมมติว่าพ่อแม่กลับมาถ้ำ ไม่เห็นไอ้หนู ไม่เห็นพ่อแล้วแม่ก็จะร้องไห้ไหมอะพ่อ
จริงๆแม่พ่อนะไม่อยากทิ้งแม่ไป พ่อก็รักแม่เหมือนกัน แต่ว่าแม่กับพ่อนะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ทำไมอะพ่อ
ถ้าสิงสมุทรรักแม่สิงสมุทรก็อยู่กับแม่พ่อไปคนเดียว
ไม่ ไม่ไม่หนูไปกับพ่อด้วย นะ
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ
ถ้าฉะนั้นรีบไปเพราะแม่เขาไปจำศีลภาวนาที่เกาะฝางกลางทะเลเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าเขาคิดอะไรขึ้นได้เขาย้อนหลังกลับมาพ่อจะหมดโอกาสที่จะหนีแม่เจ้าไป
ก็ได้พ่อเราหนีไปก่อนแล้วค่อยกลับมาหาแม่นะ
ไปลูกไป
ไปกันจ้า
ไฟว่าองค์ผ้าภัยวิไลโฉม
เอ้ยพระอภัยเอ้ย
ปอบประโลมลูกชายแล้วผายผัน
วิไลชม ปอบประรมลูกชาย แล้วพายพัน
หยิบปีที่เป่าเมื่อคราวนั้น
พระยิบปี ที่ป่าวุง
เอาผ้าพันผูกหนีแล้วลีลา
เมื่อข้าวนั้นเอาผ้าพันผ กเปีย แล้วรีลา
สะเมอ ให้ลูกรักผักแผ่นศิลาลม
ให้ลูกรักเอ้ยผักแผ่นเอ้ย
ศิลาลม สมอารมณ์รีบออกนอกคูหา
ศิลาลม รีบออกนอกคูหา
ลีลาดหาดซ้ายชายคงคา
เอ้ ย
พ่อจ๋า
ก่อนที่แม่เขาจะไปเอาหินปิดปากถ้ำไว้แล้วพ่อจะออกไปยังไงอะ
ทำไมพ่อไม่ต้องกลัวไอ้หนูจะพังปากถ้ำออกไปเองนะพ่อ
เออ
นี่หนูนี่หนุบหนุบหนุบนี่ไง
ให้ลูกรักผักแผ่นศิลาล้ม
จ้า
สมอารมณ์จะได้ออกนอกคูหา
ไปพ่อเดี๋ยวหนูพังปากถ้ำเอง
ดีลูกดี
ลีลาดหาดซ้ายชายคงคา
แล้วรีรานหาดทราย
กลางชลามีแต่คลื่นเสียงคลื่นโค
ชายคงคาชายคาเสียงคลื่นดังคลื่น
ง เอากลางชลามีแต่คลื่นเสียง รัว เชิด
พ่อเร็วเร็วเร็วมามาพ่อไปไปไปเลยไปเลยพ่อไม่ฆ่าเจอ